สวัสดีครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Firmino บวก8ปี HOT หรือปีที่เขาเรียกว่าปีฮอตนั่นเองนะครับ
Okay.
ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า Firmino นี่เป็นกองหน้าแบบว่าสายจ่ายบอลดีกว่ามันไม่ใช่ว่าตัวหน้าสายจบสกอร์มันอารมณ์แบบ false nine นั่นเองครับก่อนอื่นจะพาทุกคนไปดูค่าพลังของเจ้า Firmino ตัวนี้กันจักกันน้อย มาโอ้โหแดงแอะเลยนะฮะ มาพูดถึงความสูงของเขาก่อน181ถือว่าสูงกำลังดีเลยนะครับ ก็คือมันอารมณ์แบบว่ากึ่งผอมกึ่งสมส่วนนะกำลังดีนะ แล้วนิสัยที่ติดมากับตัวคือนี่เลยฮะชอบเล่นลูกทักษะแน่นอนครับบราซิเลียนอยู่แล้วนะแล้วก็ยิงแบบลูกชิปนั่นเองแล้วก็มีการเลี้ยงบอลนี้1-1ได้ดีนั่นเองนะครับต้องบอกว่าบราซิลนี้ skill 5ดาวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะแล้วยิ่งแบบบวก8นี่เต็ม6ดาวเลยแล้วผมก็ใส่นิสัยเสริมไป finish shot เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับมาดูถึงการแข็งแกร่ง speed ต้นความเร็วมาความเร็วไปเอาบอลนี้ไปกับบอลนี่ถือว่าเร็วเลยแต่ speed ต้นไปเอาบอลผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันยังค่อนข้างอืดอยู่นะครับการเลี้ยงบอลกับควบคุมบอลนี่ผมบอกเลยว่าอารมณ์เดียวกับ ronaldo เลยนะครับแค่แบบกดลูกศรหรือกดอนาล็อกแบบไปมาก็บอลติดเท้าดีแน่นอนครับแล้วจบสกอร์ไม่ต้องพูดถึงครับแล้วผมปฏิกิริยานี่ผมเป็นชื่นชอบมากสำหรับเจ้า
Okay.
Firmino คนนี้นะครับ Firmino ตัวนี้คือปฏิกิริยาแบบกองกลางได้มา Firmino วิ่งหาช่องหาทางแน่นอนครับอารมณ์เหมือน false nine นะครับถ้าแนะนำนะครับให้เล่นเป็นหน้าต่ำก็ดีแต่ว่าหน้าต่ำผมไม่ได้ใช้แผนผมก็เลยไปเล่นแบบว่าหน้าเป้าไปเลยแต่ว่าหน้าต่ำเนี่ยผมบอกเลยว่า Firmino ตอบโจทย์แน่นอนครับคือเอาง่ายๆคือตำแหน่งแนวรุกอะกลางรุกหน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้าเขาเล่นได้หมดแล้วกันนะส่วนวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าดูก่อนจะเข้าไปในฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไปด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่มาแล้วตามไปดูกับเจ้า Firmino กันเลยครับ อันน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นเอียรัดผมแล้ววะ ไปแล้วครับฟามินโย เอ้า โอ้โหเสาแรกดิครับโอ้แฮตทริกอ่ะ โอ้โหเอียนรัตแฮตทริกโอ้นี่มันไฮไลท์เอียนรัตแบบสุดโต่งเลยนะครับลูกนี้ดู โอ้ Firmino แบบยืนในตำแหน่งแบบว่าเป็นแบบว่า false nine นะครับยืนหน้าต่ำนิดนึงนะครับแล้วก็จ่ายไปนิ่มๆเลยนะครับ โอ้โหเขายังมีถือว่ายังมีความแข็งแกร่งนะโอเว่นนะ โอ้โห 1-0 อย่างไวฮะ Roberto Firmino ครับโอเว่นถือว่าเป็นบังบอลได้ดีนะ โอ้โห เอ้ย ไปแล้วครับสเตอร์ลิง ล้ำหน้าไปก่อนหนู อ้าวโอเว่น ปังโอ้โหนี่มันไฮไลท์ firmino ชัดๆนะฮะโอ้โห นี่มันไฮไลท์ firmino ชัดๆนะฮะขออนุญาตนะฮะ ไฮไลท์ firmino <laughs> แม่งมีแต่ firmino แล้วไป เนี่ย โอ้โห นี่ไงเนี่ยไฮไลท์ firmino นะเนี่ย รับบอลก่อนรับบอลก่อน โอเว่น ถึงก่อนด้วย โอ้ย firmino โอ้โหไฮไลท์ firmino ไฮไลท์ firmino อีกแล้วนะฮะโอ้โหต้องออกเกมฮะจังหวะนี้ต้องออกเกมเลยฮะ โอ้ต้องออกเลยขอบคุณคนติดตามใหม่ด้วยนะอันนี้คือชื่อในเกมนะใครที่ส่งดอกกุหลาบเล่นกับผมได้เลยนะครับแล้วส่วนข้างล่างเป็นช่อง YouTube นั่นเองวันนี้ได้ไฮไลท์2ลูกแล้ว ฝึกออกเลยโอ้โหเรียบร้อยออกอย่างนี้โอ้โหขออนุญาตเลยฮะ แล้วมาที่คริสเตียโน ronaldo ronaldo เอียนรัดเอาเห็นเอียนรัดโอ้โหหลุดเดียวอย่างนี้เอียนรัดน่าจะโดนผมยิงแล้วล่ะ เอียนรัดลูกนี้โอ้โหรับบอลมาอย่างสวยฮะลูกแรกฮะ ใครเล่นกับผมวันนี้เตรียมลง YouTube ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอ69ผมขอจดของคุณฮัลโหลก่อนนะ69นะคุณฮัลโหลนะ ชื่อโคเทนะคุณฮัลโหลนะ ต่อไปเป็นของคุณแม็กแล้วก็คุณฮัลโหลนะ ต่อไป แล้วผมจะเคี้ยวให้เหมือนลูกอมเลยแบบเนี้ย ไปนะครับเบบี้โกไมเคิล โลไดไป 1-0 นะไมเคิลโอเว่นนะโอ้โหลูกนี้โรไดของไมเคิลโอเว่น ไม่เหลือฮะ รอชมคุณฮัลโหลได้คุณฮัลโหลตบผมมาแล้ว 2-1 เมื่อกี้เนี่ยปึ๊บเอา firmino เอา firmino หลุดเดียวงี้ โอ้โห firmino ลูกนี้ไม่เหลือชิปโอ้โห มันโอ้โหแล้ว firmino นี่ผมเพิ่งลองชิปคือชิปแบบนี้คือชิปเหมือนใส่แมนซิตี้ของจริงเลยนะครับที่ไปเบียดแย่งกับจอห์นสโตนมาเลยนะ firmino ลูกนี้คิดถึงลูกนี้เลยนะครับ โอเคครับ โอ้โหขึ้นเกมไม่ได้ครับ อุ้ยฟาวดีครับโอ้โหสมมติผมส่งไป3แล้วผมส่งไปอีกรอบ18ไป21ใช่ไหมครับใช่แล้วครับผม เดี๋ยวผมขอลองยิงฟรีคิกหน่อยนะ ไอ คุณเคโรผมขอลองยิงฟรีคิกหน่อยนะ โอ้โหลองยิงหน่อยฮะไม่เหลือ firmino เฮ้ยมันยิงดีเหมือนกันนะ firmino เนี่ย เฮ้ย ได้เรื่องเหมือนกันโอ้โหแล้วดูปั่น โอ้โห Firmino ครับฟรีคิกลูกนี้ไม่เหลือเลยนะเป็นไงบ้างมันก็จบไปแล้วสำหรับฟรีคิกทุยอะไรล่ะไฮไลท์ของเจ้า Firmino ของเราสำหรับกองกลางแนวแบบว่าสายจ่ายบอลนะมาลองดูว่าจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนแล้วกันนะสำหรับใครที่มีแบบว่าที่ Firmino ควรจะอยู่ตำแหน่งนี้หรือเปล่าก็แนะนำก็บอกผมได้แล้วกันผมจะได้รู้ว่ามันต้องอยู่ตำแหน่งไหนบ้างอะไรบ้างหรือใครใช้แล้วแบบว่าไม่เข้ามือหรือเข้ามือก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยแล้วกันแล้วส่วนคลิปหน้าเนี่ยมีตัวดีๆตัวดังๆแน่นอนครับแบบว่าตำนานไอคอนเลยนะครับก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย